ถ้าเรานึกถึงกรุงศรีอยุธยานะครับ ภาพในหัวก็คงจะเป็นซากกำแพงเมืองเก่า เจดีย์ที่หักพังใช่ไหมครับ แต่ท่ามกลางภาพเหล่านั้นเนี่ย มีวัดแห่งหนึ่งที่ยังคงยืนหยัดอยู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบสุดๆเลย ราวกับว่าเวลาได้หยุดเดินไปสำหรับที่นี่ นั่นก็คือ วัดหน้าพระเมรุราชิการามครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กัน ว่าทำไมวัดแห่งนี้ถึงเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว จากสงครามครั้งประวัติศาสตร์ที่เผาทำลายทุกอย่างจนสิ้น นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย คือในปีพศ สองสามหนึ่งศูนย์ ตอนที่กรุงแตกนะครับ วัดวาอารามแทบทุกแห่งในอยุธยาเนี่ย ถูกเผาทำลายจนเรียบเป็นหน้ากลอง แต่ทำไมทำไม วัดหน้าพระเมรุถึงรอดมาได้แบบไม่น่าเชื่อ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังแน่ เอาละครับ มา มาเริ่มสืบจากเบาะแสแรกกันดีกว่าคำตอบของเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือประวัติศาสตร์นะครับ แต่อยู่ในทำเลที่ตั้งของวัดเลย ซึ่งที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมรภูมิรบที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ไปเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามกันนะครับ ฝั่งหนึ่งคือพระราชวังหลวง ศูนย์กลางอำนาจของอยุธยา อีกฝั่งหนึ่งข้ามคลองสะบัวไป ก็คือที่ตั้งของวัดหน้าพระเมรุนี่แหละครับทำเลทองทางยุทธศาสตร์เลย กองทัพพม่าเห็นแบบนี้ก็เข้าทางสิครับ เลือกที่นี่แหละเป็นฐานทัพ ตั้งปืนใหญ่ระดมยิงใส่พระราชวังกันตรงๆเลย คือประวัติของวัดนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะ ย้อนไปตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเลยครับ เคยเป็นสถานที่สำคัญทางการทูตด้วยนะ ใช้เจรจาสงบศึกกับพระเจ้าบุเรงนอง แต่บทบาทที่พีคที่สุด พลิกผันที่สุด ก็คือการกลายมาเป็นฐานทัพของพม่า ในช่วงสงครามเสียกรุงครั้งที่สองนี่แหละครับ และนี่แหละครับคือคำตอบของปริศนาทั้งหมด สาเหตุที่วัดหน้าพระเมรุไม่ถูกเผาทำลาย ก็เพราะว่ากองทัพพม่าใช้ที่นี่เป็นกองบัญชาการของตัวเองนะสิครับ พูดง่าย ๆ เลยนะ ก็ใครจะไปเผาฐานทัพตัวเองล่ะจริงไหม นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้วัดรอดพ้นจากการทำลายล้างมาได้แบบฉิวเฉียดเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันมีจุดพลิกผันที่ยิ่งกว่าละครอีกนะ คือณฐานทัพที่ตัวเองตั้งขึ้นมานี่แหละ พระเจ้าอลองพญา แม่ทัพใหญ่ของพม่า กลับต้องมาบาดเจ็บสาหัสเพราะปืนใหญ่ที่เล็งจะยิงใส่กรุงศรีดันระเบิดใส่ตัวเองซะงั้น โอ้โห เหตุการณ์นี้แหละครับที่ทำให้กองทัพพม่าต้องถอยทัพกลับไป แล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนรดีระหว่างทาง กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามครั้งนั้นไปเลย ก็เพราะว่าวัดรอดมาได้นี่แหละครับทำให้สมบัติล้ำค่าข้างใน ทั้งงานสถาปัตยกรรม ศิลปะต่างๆ ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆ เหมือนกับเราได้เปิดหีบสมบัติที่ถูกปิดผนึกข้ามกาลเวลามาเลย เอาล่ะ เราไปสำรวจข้างในกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง พอเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่เห็นเราต้องร้องโอ้โห เลยก็คือ พระอุโบสถหลังนี้แหละครับ นี่คือพระอุโบสถสมัยอยุธยาตอนปลายที่ต้องบอกว่าใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่เลยนะ มันเหมือนกับเป็น time capsule จริง ๆ ที่พาเราย้อนกลับไปเห็นสถาปัตยกรรมอยุธยาแท้ๆด้วยตาตัวเอง แล้วรายละเอียดนี่คือสุดยอดมากครับ ลองมองขึ้นไปที่หน้าบันนะ จะเป็นไม้แกะสลักรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเหยียบนาค มีเหล่าเทวดาล้อมรอบ สวยงามมาก ซึ่งนี่คือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพระมหากษัตริย์ในฐานะอวตารของพระนารายณ์นั่นเอง และพอมองเข้ามาข้างในโบสถ์จะสังเกตว่า เอ๊ะ ไม่มีหน้าต่าง แต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าช่องสุวรรณเทศา เป็นช่องให้แสงส่องเข้ามาแทนครับ แล้วก็เสาแปดเหลี่ยมที่มีหัวเสาเป็นรูปดอกบัวที่เรียกว่าบัวกลุ่มเนี่ย บอกเลยว่าเป็นของแร เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะอยุธยาแท้ๆที่หาดูยากสุดๆเลยครับ และที่ประดิษฐานเป็นประธานอยู่กลางพระอุโบสถ คือพระพุทธรูปองค์นี้ครับ พระนามของท่านบอกเลยว่ายิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยพลังมากๆ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพศบรมไตรโลกนาถ ความหมายของพระนามก็คือ พระพุทธเจ้าผู้ทรงเอาชนะหมู่มารเป็นมิ่งขวัญและเป็นที่พึ่งแห่งสามโลกครับ และสังเกตไหมครับว่าท่านทรงเครื่องแบบกษัตริย์ที่งดงามอลังการมาก นี่แหละครับ คือการสะท้อนคติความเชื่อเรื่องพระจักรพรรดิราช หรือก็คือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองไปทั่วทั้งจักรวาลนั่นเอง แต่เรื่องราวของวัดนี้ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คือถ้าเราว่าศิลปะสมัยอยุธยานี่ก็เก่าแก่สุดๆ แล้วใช่ไหมครับ ที่วัดแห่งนี้มีความลับที่เก่าแก่ยิ่งกว่านั้นซ่อนอยู่อีกครับ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ใช่ครับ ฟังไม่ผิด หนึ่งพันห้าร้อย ปี เป็นความลับที่ย้อนเวลากลับไปไกลไกลกว่ายุคสมัยของกรุงศรีอยุธยาซะอีก และความลับนั้นก็คือ พระคันธาราชครับ เป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากศิลาสีเขียวทั้งองค์เลยนะ อยู่ในวิหารน้อยข้างๆ พระอุโบสถนี้เอง แล้วท่านเป็นศิลปะสมัยทวารวดีครับ พูดง่ายๆก็คือ พระองค์นี้ท่านอยู่ตรงนี้มาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกสร้างขึ้นซะอีก เก่าแก่ขนาดนั้นเลย และในวิหารหลังเดียวกันเนี่ย ก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัชกาลที่ สาม เล่าเรื่องการค้าสำเภาให้เราได้ดูกันด้วย พอเอามาเทียบกันแบบนี้ยิ่งเห็นชัดเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือพระประธานศิลปะอยุธยา สร้างจากสำริดปิดทอง ทรงเครื่องกษัตริย์แบบจัดเต็มเลย ปางมารวิชัย ส่วนอีกฝั่งคือพระคันธารราช ศิลปะทวารวดีครับ สร้างจากหินควอตไซต์สีเขียว ครองจีวรเรียบๆง่ายๆเลย และที่พิเศษมากๆ คือท่านั่งห้อยพระบาท ที่เราเรียกกันติดปากว่าแบบยุโรปเนี่ยแหละครับ คือคนละยุคคนละสไตล์กันอย่างสิ้นเชิงเลย และที่ต้องย้ำเลยนะครับคือความแรของท่านพระพุทธรูปศิลาเขียวในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีอยู่แค่ ห้า องค์เท่านั้นนะครับในทั้งประเทศไทย นั่นหมายความว่าพระคันธราชองค์นี้คือสุดยอดโบราณวัตถุชิ้นเอกระดับชาติ ที่หาดูที่ไหนไม่ได้ง่าย ๆ เลยจริง ๆ เอาละครับ โอ้โห พอได้รู้เรื่องราวสุดทึ่งแบบนี้แล้ว หลายคนคงอยากจะไปเห็นความงามและความขลังนี้กับตาตัวเองบ้างแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรามีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกันด้วย อย่างแรกเลยนะครับสำคัญมากคือการแต่งกายให้สุภาพนะครับ เพราะเป็นวัดที่ยังมีการใช้งานอยู่ ส่วนเคล็ดลับสำหรับสายคอนเทนต์ สายถ่ายรูปพลาดไม่ได้เลยนะ คือช่วงเวลาทองประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด โมงเช้าครับ เวลานี้แสงแดดจะส่องผ่านช่องสุวรรณลงมาที่องค์พระประธานพอดีเป๊ะ แล้วมันจะเกิดเป็นลำแสงที่ทำให้ละอองฝุ่นในอากาศ ระยิบระยับเหมือนฝุ่นทองคำลอยอยู่รอบๆ องค์พระ สวยจับใจจริง ๆ ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ด้วยพระนามของพระประธานที่หมายถึงชัยชนะ ที่นี่เลยเป็นที่นิยมมากๆ ในการมาขอพรเรื่องความสำเร็จ ชัยชนะต่างๆ ด้วยครับ สุดท้ายนะครับ การได้เห็นมรดกที่รอดพ้นจากเปลวเพลิงสงครามมาได้แบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดเหมือนกันนะว่า เรื่องราวของวัดหน้าพระเมรุ ทั้งการปรับตัวเพื่ออยู่รอด ทั้งการที่มันได้เก็บรักษาสิ่งล้ำค่าไว้ให้เราเห็น มันกำลังสอนอะไรกับพวกเราในยุคนี้บ้าง แล้วเราจะเรียนรู้อะไรได้จากประวัติศาสตร์ที่ยังคงมีชีวิต ยังคงมีลมหายใจอยู่ตรงหน้าเราแบบนี้ได้บ้างครับ